เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจำนวน สาม นาย พร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด เก้าพัน ลิตรจำนวน หนึ่ง คัน ได้เข้าดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคและบริโภค ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง จำนวน สอง เที่ยว ปริมาณน้ำที่แจกจ่ายรวม หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตร ณ หมู่ หก บ้านเหนือ ตำบลหนองแก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี จำนวนประชากร ห้าร้อยแปดสิบเก้า คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชนคือความสุขของเรา